สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลย เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างร้านค้าสำเร็จรูปออนไลน์นะครับ My Success Shop เดี๋ยวก่อนอื่นพาไป ทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าไอ้เจ้า My Success Shop เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็มีความสำคัญตรงส่วนไหนบ้างสำหรับในยุคปัจจุบันนะครับ อันนี้พามาให้ดูร้านค้าตัวอย่างนะครับร้านค้าตัวอย่างของ ที่ได้สร้างเสร็จไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการสร้างด้วยนะครับ ว่าเราจะสร้างกันยังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยเอามาให้ดูภาพรวมๆของร้านค้าอ่อนว่ามันมีอะไรบ้างและมีประโยชน์อย่างไรบ้างในยุคปัจจุบันนะครับ ก็เดี๋ยว ลองไปดูกันนะครับอันนี้คือหน้าแรกนะครับสำหรับร้านค้าออนไลน์ที่สร้างเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นร้านของส่วนตัวผมเองนะครับที่ลองสร้างไว้เมื่อนานละนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าปกเลยนะครับสำหรับหน้าปกเนี่ยจะมีสินค้านะครับหลายๆส่วน ที่ มันสามารถ เลื่อนตัวมันเองได้นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นหน้าปกสินค้านะครับ แล้วก็จะมี ตัวเซตสินค้านะครับซึ่งเราสามารถตั้งเซตสินค้า ในกลุ่มต่างๆได้ว่าเราต้องการจะมีเซตสินค้าอะไรบ้างจัดโปรโมชั่นอะไรมาไว้ตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นะครับหลังจากนั้นเราก็ลงไปข้างล่างก็จะเป็นรายการสินค้าทั้งหมด สินค้าทั้งหมดก็จะถูกจัดเรียงไว้แบบอัตโนมัติเลยนะครับลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ง่ายกับ คนที่เข้ามาสร้างร้านค้าซึ่งเราไม่ต้องไป นั่งก๊อปนั่งจัดราคาหรือใส่รูปภาพด้วยตัวเราเองนะครับก็เราสามารถใช้ประโยชน์จากร้านค้าออนไลน์นี้ได้เลยนะครับมีเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับไปยังแพลตฟอร์มต่างๆนะครับทางโซนด้านล่างด้านนี้นะครับโซนด้านล่างเนี้ยนะครับแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นTwitter Facebook Line หรือ YouTube หรือ Instagram เราก็สามารถไปตั้งค่าได้ว่าจะให้ คนที่เข้ามาเยี่ยมชมร้านค้าของเราเนี่ย ไป ติดต่อเราทางช่องทางไหนสามารถตั้งค่าในส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วมีอะไรดีอีกนะครับตรงส่วนของร้านค้าเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของอันนี้คือหน้าหลักนะครับไปดูที่สินค้านะครับในส่วนของหน้าสินค้าเนี่ยนะครับก็จะมีสินค้าหลากหลายเลยที่สามารถจัดกลุ่มก็ได้หรือจะวางแบบจัดเรียงด้วยตัวเราเองก็ได้นะครับเมื่อลูกค้าเราสั่งซื้อสินค้าซึ่งสินค้าตรงนี้จะวางไว้ในราคากลางนะครับราคากลางก็คือราคาสมาชิกนะฮะ ลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อสินค้าเพิ่มลงตะกร้านะครับแล้วก็ สั่งซื้อสินค้าผ่านระบบอัตโนมัติของบริษัทนะครับ เป็นระบบจัดส่งอัตโนมัติให้ได้เลยนะครับ ลูกค้า จะจัดการชำระเงินต่างๆนะฮะแล้วก็ บริษัทก็จะทำการจัดส่งโดยที่เราเองเนี่ยไม่ต้องมานั่งคอยสต็อกสินค้าไว้ที่บ้าน ไม่ต้องมานั่งแพ็คสินค้าเอง วิ่งไปหาบริษัทขนส่งเพื่อส่งให้กับลูกค้า เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นเลยนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถจัดการ โดยการซื้อสินค้าจากร้านค้าออนไลน์ของเรานะมีวิธีการทั้ง 2 แบบเลยไม่ว่าจะชำระด้วยบัตรเครดิต หรือชำระผ่าน QR code ซึ่ง ในเบสเซตเนี่ยก็จะออกเป็น QR code สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของธนาคารเนี่ยไปสแกน QR code นะครับแล้วก็ชำระเงินได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เราสามารถใส่ชื่อที่อยู่ที่เราต้องการนะครับเนี่ยก็คือเพื่อนๆของเราสามารถกรอกรายละเอียดเหล่านี้ได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ทางบริษัทก็จัดส่ง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทางเจ้าของร้านค้าออนไลน์ หรือเจ้าของ sale page ตัวเนี้ย จะมี ยอดหรือออเดอร์เนี่ยไปรวมอยู่ในรหัส ของเจ้าของร้านนะและจะถูกปันผล เดือนละ2 ครั้ง มาเป็นรายได้ เพิ่มเติมให้กับครอบครัวเราในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ <coughs> และยังมีตรงส่วนไหนอีกนะครับ เราไปดูที่ เมนูหลักข้างบนนะครับ จะเป็นเรื่องของสมัครสมาชิก นะครับ เพื่อนของเราเนี่ยเกิดเข้ามาเยี่ยมชมร้านค้าแล้วเนี่ยเกิดสนใจนะครับ อยากจะสมัครสมาชิก เพื่อที่จะ มีส่วนลดในการซื้อสินค้าในราคาพิเศษ ซึ่งในร้านค้าเราเนี่ย จะตั้งราคาขายอยู่ที่ราคาสมาชิก แต่เขาสามารถซื้อ โดยมีส่วนลดมากกว่าราคาสมาชิกได้นะครับ ก็คือในราคาพิเศษนั่นเอง ก็สามารถที่จะเลือกสมัครสมาชิกได้ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็จะมีทั้งรูปแบบของสมัครเป็นสมาชิกแบบนักธุรกิจที่สามารถที่จะร่วมสร้างธุรกิจได้ด้วย หรือจะสมัครแบบเป็นเพียงผู้บริโภคก็คือซื้อสินค้าเพื่อรับสิทธิพิเศษในการซื้อในราคาพิเศษได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วตรงนี้ยังทำอะไรได้อีกนะครับ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของร้าน เราสามารถ <coughs> ส่งนะครับ การสมัครสมาชิกตรงนี้ สมมุติว่าเราต้องการที่จะให้เพื่อนเรานะครับ อยากจะกรอกรายละเอียดสมัครสมาชิก เราก็สามารถ copy URL ตัวนี้นะครับ หรือว่าลิงก์นะครับ ส่งต่อไปยังเพื่อนเรานะครับ เพื่อนเราก็สามารถที่จะเห็นหน้านี้เลยนะครับ เขาก็สามารถที่จะกรอก สมัครสมาชิกด้วยตัวเขาเองได้พร้อมๆกับยื่นเอกสาร แล้วก็ชำระเงินผ่าน กับทางบริษัทได้โดยตรงเลยนะครับ โดยที่สมาชิกท่านนั้นเนี่ยก็ยังคงเป็นทีมงานเดียวกับ เจ้าของร้านค้าออนไลน์นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีของ sale page นะครับ ซึ่ง รูปแบบของร้านค้าออนไลน์เนี่ยก็เป็นรูปแบบที่เป็นสำเร็จรูป เราไม่ต้องมาจัดเรียง ซึ่งแตกต่างจากการที่เราจะต้องไปทำร้านค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น อย่าง Line My Shop อย่างเงี้ย เราก็ต้องไปจัดรูปสินค้าด้วยตัวเราเอง จัดวาง ราคาสินค้าเอง แล้วก็เรียบเรียงข้อมูลของสินค้าต่างๆ ด้วยตัวเราเองนะครับต้องทำหลายอย่างนะครับพูดง่ายๆว่าสินค้า 1 ชิ้นต้องทำหลายอย่าง แต่สำหรับที่นี่เนี่ยนะครับก็เพียงแค่กดเลือกสินค้าเข้าไปเข้าไปเข้าไป จะมีการจัดวางรายละเอียดของสินค้า รูปสินค้า ราคาสินค้าให้กับเราเสร็จเลยนะครับ เราสามารถส่งลิงก์ร้านค้าของเรา ไปให้กับเพื่อนๆของเราได้ด้วยนะครับ อันนี้นะก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ทีนี้เราไปดูว่าแล้ววิธีการสร้างร้านค้าเราจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเป็น เจ้าของร้านค้าออนไลน์ของ My Success Shop หรือว่า Sale Page ของ Success More ได้นะครับ เราจะต้องมีรหัสสมาชิกก่อนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องเป็นสมาชิกต้องเป็นหุ้นส่วนนะครับ ก็ซึ่ง มี 2 รูปแบบนะครับ จะสมัครแบบ 300 ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่สามารถรับผลประโยชน์ ทุกอย่างของผลประโยชน์จาก SCM ได้เลยนะครับ หรือจะสมัครแบบรูปแบบ 100 บาทนะครับ คือมีสิทธิ์ซื้อสินค้าในราคาพิเศษนะครับ แต่ก็จะไม่มีสิทธิประโยชน์อะไรมากมายนักนะครับ สามารถใช้ รูปแบบของร้านค้าออนไลน์ทำกำไรนะครับ จากการขายปลีกได้นะครับตรงนี้ ทีนี้เราไปดูว่าแล้วเราจะเข้ายังไงนะครับ แล้วก็ไปที่ Google เลยครับเปิดนะครับ Chrome ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Google search หาเลยครับ Success More นะครับ SUCC ESS Success More MORE 1 com ครับ Success More 1 ก็ได้ครับ แล้วก็ search ไปเลยเนี่ยครับ Member Login เราก็ไปกดที่ Member Login จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ จะขึ้นมาที่หน้าแรกหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งชุดด้านบนเนี่ยจะเป็นการเข้าเว็บไซต์บริการสมาชิกนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำเรื่องนี้นะครับ แต่ก็ จะมาแนะนำเรื่องสร้างร้านค้าออนไลน์แบบ My Success Shop นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลย นะด้านล่างนะครับ ทีนี้เวลาล็อกอินเนี่ยก็มาเข้ารหัสตรงนี้นะครับ แล้วก็รหัส username ก็คือใช้รหัสสมาชิกของเรานะครับ อันนี้ผมจะสร้างในรหัสร้านค้าของสมาชิกท่านใหม่นะครับ แล้วก็ รหัสผ่านก็คือ 4 ตัวท้ายของบัตร ประชาชนที่เราใช้สมัครสมาชิกนั่นแหละครับ แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปเลย นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็น Dashboard เนี่ยก็คือข้อมูลต่างๆที่เราสามารถเข้ามาชมได้นะครับ ในแอปเขาเรียกอะไรเว็บหลังบ้านเว็บหลังร้านแล้วกันใช้คำว่าเว็บหลังร้านแล้วกันอันนี้เป็นเว็บไซต์หลังร้านนะครับซึ่งเว็บหน้าร้านก็จะเป็นอีกเว็บหนึ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นหน้าลักษณะแบบนี้นะครับแต่เวลาเราจะบริหารจัดการเราก็เข้ามาที่ เว็บหลังร้านตรงนี้ นะครับตัว dashboard เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับที่ มีการ เคลื่อนไหวนะครับก็จะมีข้อมูลเติมเข้ามาตรงนี้นะครับส่วนร้านค้านะครับเราก็สามารถที่จะมาสร้างร้านค้าตรงส่วนนี้ได้นะครับ โดยที่ <coughs> ผมขยายหน้าจอให้ทุกท่านเห็นนะทางมุมด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเป็นข้อมูลร้านค้าตรงนี้นะครับ แบบนี้นะ ใหญ่เกิน ตรงนี้นะครับ ข้อมูลร้านค้าตรงนี้เราก็สามารถกด เพื่อกรอกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลร้านก็คือชื่อร้านนะครับชื่อร้านของเราเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะฮะ แล้วก็สามารถอธิบายถึงตัวเราเองเป็นภาษาไทยอะไรต่างๆได้ก็กรอกในข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับอธิบายถึงตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ แล้วแต่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นรายละเอียดของร้านค้านะเราก็สามารถกรอกรายละเอียดของร้านค้าของเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นชุดการสร้างข้อมูลร้านค้าก่อนนะครับทีนี้ไปดูอีก ทีมร้านค้าก็คือเลือกของ สีสันนะครับมีเลือกของสีได้เราก็สามารถมาเลือกสีตรงส่วนนี้ได้นะครับเนี่ยก็มาดูโทนสีตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมย่อให้นิดนึงดีกว่า นะครับโทนสีก็สามารถเลือกได้นะครับธีมร้านค้าก็สามารถมาเลือกโทนสีตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ สีหลักสีรองนะสีตัวหนังสือนะครับ ก็สามารถมาเลือกได้แล้วก็ ชุดหน้าปกจะมีให้เราเลือกหลายรูปแบบมากนะครับหรือจะเลือกทุกรูปแบบเลยก็ได้เพราะว่ามันจะเป็นรูปแบบแบบ จะสไลด์เลื่อนไปอัตโนมัตินะครับสลับสับเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองอัตโนมัติอันนี้ผมก็เลือกนี้เพิ่มแล้วกันมีตัวใหม่มาให้อัปเดต <coughs> นะพอเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็กด เผยแพร่ปุ๊บแล้วก็ตกลง ทีนี้เดี๋ยวรูปแบบต่างๆเหล่านี้ก็จะขึ้นไปโชว์อยู่หน้าร้านค้าออนไลน์ของเราโดยอัตโนมัติทีนี้มาดูต่อว่าไอ้เจ้าเครื่องมือตัวนี้มีอะไรอีกแชร์ร้านค้านะครับก็กดไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ Copy Link สามารถ Copy Link ร้านค้าของเราไปวางบน แพลตฟอร์มหรือโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถวางได้หมดเลยไม่ว่าใครจะมีร้านค้าที่อยู่ใน Shopee หรือ Lazada นะครับเราสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยเป็นเว็บไซต์ที่ไปเพิ่มเติมเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าที่เข้ามาช้อปปิ้งนะครับอยู่ใน ร้านค้าออนไลน์ของเราได้ด้วยนะครับเราก็สามารถกดเผยแพร่ไปเลยอันนี้เท่ากับว่า ถ้าเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเรา มีตัวเขาเรียกร้านค้าข้อมูลร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องกรอกรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้มาดูเรื่องของสินค้า สินค้าเนี่ย ไปดูชุดด้านบนนี้ก่อนนะครับชุดด้านบนเนี่ยจะเป็นสินค้าในร้านเราสามารถเลือกสินค้าได้ครับสินค้ามีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลยนะครับวิธีการเลือกก็คือกดเลือกเข้าไปเลยแค่นั้นเองนะครับกดเลือกเข้าไปเลย กดอยากจะได้สินค้าตัวไหนก็กดเลือกเข้าไปกดเลือกเข้าไปกดเลือกเข้าไปอันนี้ผมเลือกไว้แล้วทีเนี้ยถ้าเวลาเราจะมาเปลี่ยนสินค้าเราก็สามารถมากดแก้ไขสินค้าในร้านเราได้ตรงนี้นะครับเราก็สามารถไอตัวที่มีกรอบเขียวๆแสดงว่าผมได้มีโอกาสเลือกเข้าไปอยู่ในขายอยู่ในร้านออนไลน์ผมแล้วนะครับเราก็เลื่อนลงมาดูว่าตรงร้านอันไหนอีกที่เรา อยากจะได้หรือเราอยากจะเอาออกเราก็สามารถเลือกได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆนะครับ ซึ่งเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะไปเพิ่มอยู่หน้าร้านของเราโดยที่เราไม่นั่งมานั่งกรอกรายละเอียดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ยังมีสินค้าที่ยังไม่ถูกเลือกกันเนี่ยก็จะเป็น s v e l a Plus กับ Nutica นะครับ1กล่องซึ่งเป็นโปรโมชั่นสิ้นถึงสิ้นเดือนนี้อันนี้ผมก็จะไม่เลือกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดเดือนละนะผมก็จะไม่เอาขึ้นหน้าร้านผมก็จะประมาณนี้เมื่อเราเลือกเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเราก็กดบันทึกด้านบนอย่าลืมนะเวลาทุกครั้งที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็บันทึกตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือวิธีการเติมสินค้าเข้าไปในร้านว่าเราจะเอาสินค้าที่มีขายอยู่ใน Success More จะเอาตัวไหนเข้าไปขายในร้านออนไลน์เราบ้างเราก็มากดเลือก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 เลือกง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับอัปเดตเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราไปดูต่อตรงนี้ทีนี้มันมีเรื่องของเซตสินค้าทางฝั่งตรงนี้นะครับที่ผมเอา เมาส์วนให้ท่านเห็นอยู่เนี่ยจะมีคำว่าเซตสินค้าอยู่ นะครับไอตัวเซตสินค้าเนี่ยเราสามารถเลือกสร้างได้นะครับโดยการอันนี้คือสิ่งที่ผมสร้างไว้แล้วนะ เสริมสุขภาพของใช้ในครัวเรือนเกษตรนวัตกรรมของใช้สำหรับร่างกายเครื่องสำอางสินค้านวัตกรรมและเทคโนโลยีอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างไว้ตามกลุ่มสินค้าที่ Success More ได้จัดจำหน่ายเลยอันนี้ผมก็จัดสร้างไว้ประมาณ6กลุ่มตรงนี้นะครับหรือถ้าเราจะเพิ่มอีกก็ได้นะครับอย่างที่เช่นว่าเซตดูแลสุขภาพช่วงโควิดเราก็สามารถมากดเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับเราจะ เซตดูแลสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถใส่ไปได้เลยนะครับแล้วก็พอเรา ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มาเลือกดูว่าไอ้เจ้าเซตเนี้ย ที่เราตั้งชื่อไว้เนี่ยเราต้องการจะเอาสินค้าตัวไหนขึ้นไปโปรโมทนะครับก็มาเลือกสินค้าหาเลื่อนเอาเลยครับอย่างเช่นถ้าเมื่อสักครู่ถ้าเป็นเซตดูแลสุขภาพก็ต้องเป็นนูติก้าน้ำว่าน SOD แน่นอนก็เราก็อาจจะเลือกพวกนี้เข้าไปเติมในร้านค้าของเราและเมื่อเราเลือกเสร็จนะครับเราพร้อมแล้วว่าเราจะต้องการแค่นี้นะครับเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยมันจะมีคำว่าบันทึกเราก็กดบันทึกได้เลยครับแต่ว่าตรงนี้ผมจะไม่บันทึกนะเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะสร้างเป็นเซตสินค้าแบบนี้หรือบางท่านอาจจะเลือกเซตสินค้าแล้วเพิ่มเซตสินค้าเป็นชุดดูแลผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถสร้างเป็นเซตสินค้าได้นะครับตรงนี้ ก็ทำง่ายๆแค่นี้เองครับ นี่คือวิธีการนะครับแล้วก็ ตรงส่วนด้านซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับก็จะมี คำสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเราก็สามารถกดไปดูได้ว่ามีออเดอร์สินค้าของเรามาขนาดไหนแล้วนะครับนี่ก็เห็นไหมครับก็จะมีสินค้าก็จะแจ้งของเรามาตลอดแล้วก็รายงานนะครับไปดูรายงานมีอะไรบ้างในแต่ละเดือนสถิติต่างๆแล้วก็บัญชีของฉันนะครับสามารถมาดูว่ารายละเอียดต่างๆตรงไหมนะครับการตั้งค่าต่างๆก็สามารถมาดูได้แจ้งเตือนผ่าน SMS เวลาสมาชิกเข้ามาใหม่ก็จะมีบริการแจ้งเตือนเข้ามาที่ SMS แบบ Real Time เลยนะครับก็เราก็เปิดเอาไว้นะครับแล้วก็ภาษาเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีรายงานต่างๆนะครับแล้วอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาจัดการได้เลยทีนี้พอเราสร้างเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย เราต้องการที่จะ แนะนำเพื่อนเราทำไงดีนะครับไปที่ หน้าแรกเลยนะครับแล้วก็ไปดูตรงนี้ครับ รายการสมาชิกตรงนี้มันจะมีคำว่าลิงก์ร้านค้าเนี่ยเราสามารถคัดลอกลิงก์ร้านค้าตัวนี้ นะครับเอาไปส่งต่อไปวางไว้ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไปวางไว้ใน สื่อโซเชียลต่างๆได้นะครับเราอาจจะโปรโมทร้านค้าของเราด้วยวิธีการแชร์ลิงก์ก็ได้นะครับส่งให้เพื่อนเราในไลน์ส่วนตัว ทำโปรโมทดีๆแล้วก็แปะลิงก์ควบคู่ไปด้วยให้เพื่อนเราเข้ามากดเข้ามาที่ร้านค้าเราก็สามารถมาเลือกซื้อสินค้าได้ในร้านของเรานะครับหรือจะเอาลิงก์ของเราไปวางไว้ใน พวก เขาเรียกว่าอะไรร้านค้า อย่างเช่น Shopee Lazada อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราสร้างร้านค้าของเราไว้ในนั้นเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเอาลิงก์ร้านค้าของเราไปวางแปะไว้ด้วยก็ได้เพราะว่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยดูแล้วเพิ่มความน่าเชื่อถือขึ้นว่าร้านของเราเนี่ยมีตัวตนมีเว็บไซต์ตัวนี้ก็คือเว็บไซต์นะครับแล้วเว็บไซต์ตัวนี้ก็เป็น ถูกรองรับจากบริษัท SCM นะครับหรือว่า Success More Being จำกัดมหาชนด้วยอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็ทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ สร้างร้านค้าออนไลน์แบบง่ายๆนี้มาดูว่า หน้าตาร้านค้าออนไลน์มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมี ก็จะสามารถขึ้นมาในเซตตรงนี้ได้นะครับเวลาเราส่งลิงก์ร้านค้าไปให้เพื่อนเรานะครับก็เพื่อนเรากดมาดูปุ๊บเพื่อนเราก็สามารถมาเจอร้านค้าของเราตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็สามารถเลือกดูสินค้าได้ว่าอ๋อเขาอยากจะดูแลว่าอันนี้คือผลิตภัณฑ์เดียก็กดเข้าไปดูปุ๊บมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ช่วยอะไรมีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบเนี่ยมีรายละเอียดให้อัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกรอกด้วยตัวเราเองนะครับแล้วก็สามารถเลือกดูรูปต่างๆได้นะฮะอันนี้คือความง่ายนะครับพูดง่ายว่าเป็นความง่ายที่ทาง บริษัท Success More Being จำกัดมหาชนได้จัดเตรียมไว้ให้กับพวกเรานะครับสามารถมาร่วมสร้างรายได้ง่ายๆบนช่องทางออนไลน์นะครับร่วมกับ Success More ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะสามารถเพิ่มเงินอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่2ที่3ที่4เราก็สามารถทำควบคู่ได้ในยุคปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียง่ายๆในยุคปัจจุบันที่ เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งถ้ามีคำถามนะครับมีคำถามหรือต้องการ ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็สามารถปรึกษากับผู้ที่แนะนำท่านเข้าสู่ธุรกิจนี้ได้นะครับหรือจะสอบถามมาโดยตรงในแชทส่วนตัวผมก็ได้นะครับก็จะมี ข้อมูลเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นลิงก์วิดีโอสามารถ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นช่อง Facebook ส่วนตัวของผมหรือว่าจะเป็น YouTube นะครับซึ่งก็จะรวมเอาข้อมูลที่ผมเชื่อว่ามีประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ ตรงส่วนของเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลทางธุรกิจท่านก็สามารถเข้าไปติดตามนะครับไป ดูได้นะครับย้อนหลังได้เลยนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมก็มาแบ่งปันเล่าเรื่องราวดีๆนะครับเป็นเกร็ดเล็กๆของความรู้ที่เราสามารถเอาไปแปลเปลี่ยนเป็นรายได้ได้แล้วก็อยากเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมกันนะครับสร้างรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งกับ SCM นะครับหรือ Success More Being จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้มีหลายท่านนะครับเข้ามาชมนะครับก็ถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าเกิดวันนี้ใครเข้ามาชมย้อนหลังก็ถือว่าดีนะครับเป็นข้อมูลอีกอันนึงที่ท่านสามารถเอาไปใช้ ประโยชน์ได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลกัน ครบถ้วนนะครับและยังไงมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาดูแล้วก็ค่อยๆทยอยตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาส แบ่งปันข้อมูลกันนะครับก็ถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ